สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางน้องน้ำตาลสู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ เรียกได้ว่าน่าสงสารมากๆ เลยเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ น้องน้ำตาลน่าสงสารมากๆ หลังโดนด่าแบบนี้ ล่าสุดออกมาโพสต์ชี้แจงทันทีแบบนี้ ป๊าด เกิดอีหยังขึ้นน้อบัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้เนาะครับ เมื่อคืนเนาะครับ ทางน้องน้ำตาลเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์เฟซเนาะครับ แล้วก็เป็นการลงคลิปชี้แจงพร้อมเนาะครับ เพราะว่าแบบนี้พี่น้อง เมื่อคืนน้องน้ำตาลก็ได้ไปเฮ็ดหน้าที่ ก็คือบริหารงานหลังบ้านแบบเต็มตัวแล้วนะครับ ก็คือไปเรียนรู้งานลงพื้นที่จริงกับทางพี่อุ้ยอ้ายนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ เพิ่นก็ได้ไปแสดงนะครับ เป็นโตเกียวลำซิ่งนะครับ อยู่ขอนแก่นนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ทางน้องน้ำตาลนะครับ เพิ่นก็เลยได้เข้าไปเบิ่งนะครับ ในไลฟ์สดของเพจนะครับ ซึ่งทางบอสบิ๊กนะครับ เพิ่นก็ได้ประกาศแม่นบ่ครับว่าทางน้องน้ำตาลนี่ลงจากเวทีแล้วเด้อ บ่ได้ร้องเพลงแล้วประมาณเนี่ยครับพี่น้อง น้องน้ำตาลเพิ่นก็เข้าไปเบิ่งนะครับ บัดทีนี้ในไลฟ์สดนั่นนะครับ ก็ยังมี FC นะครับ เข้าไปด่าน้องน้ำตาลก็คือแบบเยอะแยะมากมายเลยว่าซั่นครับ น้องน้ำตาล เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็รู้สึกบ่ดีนั่นแหละครับพี่น้อง ก็รู้สึกแย่ แล้วก็คือความหมายว่า ก็รู้อยู่ว่าเจ้าของน่ะร้องเพลงบ่ม่วน รู้อยู่ว่าเจ้าของเสียงบ่เพราะ หนูก็รู้ตัวว่าซั่นครับ แล้วหนูก็เซาร้องแล้วอีหลีประมาณนี้ หนูเซาร้องแล้วก็ยังมี FC ยังเข้าไปด่าหนูอีกบักหลายเลยว่าซั่นครับ ซึ่งน้องน้ำตาลเพิ่นก็เลยออกมาโพสต์ แล้วก็ออกมาไลฟ์ แล้วก็ออกมาอัดคลิปชี้แจงพร้อมเนาะครับพี่น้อง ซึ่งน้องน้ำตาลเพิ่นโพสต์แบบนี้เนาะครับ ผ่านเฟซของทางน้ำตาลหวานน้อยนะครับ เลิกร้องเพลงจริงค่ะ เลิกด่า ว่าซั่นครับพี่น้อง แล้วในคลิปเพิ่นก็เว้าเนาะครับว่าตามที่ผมอธิบายไปนะครับว่า เพิ่นก็เข้าไปเบิ่งในเพจของค่ายนั่นแหละครับ ซึ่งทางบอสบิ๊กก็ได้มีการเว้าอธิบายว่าน้องน้ำตาลบ่ได้ร้องเพลงแล้วเด้อ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า FC ก็ยังเข้าไปด่า สมควรแล้วแหละ เสียงแบบนี้ สมควรแล้วที่ไม่ร้อง เสียงไม่เพราะ จั่งซั้นจั่งซี้นะครับพี่น้อง น้องน้ำตาลเพิ่นก็เห็นแม่นบ่ครับ เพิ่นก็เห็น เพิ่นก็ไปอ่านคอมเมนต์ เพิ่นก็เลยบอกว่า ออกมาชี้แจงว่าหนูเลิกร้องเพลงแล้วอีหลี เลิกด่าหนูเถอะ ประมาณนี้เนาะครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็มี FC นะครับ ที่เพิ่นฮักและเพิ่นติดตามน้องน้ำตาลอีหลี ก็เข้าไปคอมเมนต์พี่น้อง ให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเนาะครับ แต่ว่า FC ที่มาด่าในเพจอันนั้นเฮาก็บ่ฮู้เนาะครับว่าเป็น FC แท้ๆบ่นะครับ หรือว่าเป็น FC ฝั่งใดถึงได้มาตามด่าขนาดนั้นเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ดีๆ บางช่วงบางตอนให้ฟังเด้อครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์ในเฟซของทางน้องน้ำตาลโดยตรงนะครับ ที่ FC เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ท่านแรกนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า คนพวกนี้ก็นิสัยแย่มาก ทำไมถึงต้องมาด่าน้องเขา ถ้ามากไปก็ถือว่าล้ำเส้นของเราเกินขอบเขตนะครับ แบบนี้ไม่ต้องเกรงใจค่ะ ตอบกลับไปบ้าง เคยตัวแล้วคนจำพวกนี้ เขาไม่ตอบโต้ก็ได้ใจนะครับ ท่านต่อมาพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกว่า สู้ๆ อย่าใส่ใจคำคน เราทำหน้าที่เราให้ดีก็พอค่ะ กำลังใจค่ะ อันนี้ก็ให้กำลังใจนะครับ น้องน้ำตาลนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งพี่น้องนะครับ ท่านนี้ว่า อย่าไปเชื่อคนด่านะน้องน้ำตาล คนที่คอยตามมาด่าหนูน่ะ บางทีเขาไม่ชอบบอสบิ๊กอยู่แล้ว เขาก็เลยหาข้อติเตียนนะครับ หนูน้อยนะครับ หนูน้อยก็เลยโดนไปด้วย ประมาณว่าน้องน้ำตาลนะครับ หนูน้อย เพิ่นเอิ้นหนูน้อยนะครับ หนูน้อยก็เลยโดนไปด้วย เพราะพี่นะครับ ก็เห็นน้องก็ร้องเพลงไม่กี่เพลงเอง แค่เป็นสีสันน่ารักน่ารักของแม่ FC นะครับ เป็นตัวเองดีที่สุด เป็นตัวเองดีที่สุดแล้วจ้า ไม่มีใครเลียนแบบเราได้นะครับ ท่านนี้ก็ให้กำลังใจคือกันพี่น้อง แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับพี่น้อง ท่านนี้ว่า คนมันมีอคติกับเรา ต่อให้เราต้องร้องดีขึ้น เพราะขึ้นขนาดไหน มันก็หาคำพูดมาปั่นเราคือเก่า ว่าซั่นครับพี่น้อง ยิ้มสู้แล้วก็ทำงานของเราต่อไป เพราะเรามีงานบ่ได้ว่างคือซุมชอบปั่นนะครับ ก็คือซุมมักด่าบ่ได้ว่างคือซุมนั่น ประมาณนี้พี่น้อง กำลังใจดีๆก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเนาะครับพี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าให้ฟังเด้อครับผมนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม น้องน้ำตาลเรียกได้ว่าน่าสงสารมากๆเลยนะครับ ขนาดเซาร้องเพลงแล้วก็ยังตามมาด่ามาว่าให้น้องนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ